ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้ขู่สุคนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องพร พารวยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมื้อนี้ก็มาพอบรรยากาศดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะไทยฝากตอน FC แฟนช่องเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะอ้าวค่ะสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชมคลิปนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามักถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่อง สำหรับท่านผู้ชมที่เขามาใหม่ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ค่ะเพื่อที่จะบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆจากทางช่อง พร พารวยนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะป้าดพี่น้องเอ้ยแอดก็บ่เคยเห็น ลายมือ เนาะค่ะหรือว่าการปั้นเนาะค่ะที่สวยงามขนาดนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถือว่าบ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ยค่ะ ถือว่าไม่ธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝีไม้ลายมือเพิ่น ค่ะสวยคัก สวยสดงดงาม ท้องฟ้าก็เป็นใจพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าก็เป็นใจ สวยงาม ค่ะ เอาถือว่าเป็นบุญหูบุญตาเนาะค่ะพี่น้องเนาะพาไปฟังเรื่องราวดีๆเด็ดๆต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ
ตัวจริงเสียงจริงเลย
สาธุเจ้าค่ะพระอาจารย์เห็นอยู่ในช่องบ่ค่ะอาจารย์
อ้าวในโอกาสก็ดีเอาครับ
สาธุ มีลูกมาหอนมาถึงเราลูกสาวไปคิดว่าในช่องยูทูบพร พารวยสุขพารวยชาแนล ขอให้สวัสดี ขอได้มีโชค มีโชคมีชัย คำสู้สัตว์ ปังปังในลานวิวเด้อ พระอาจารย์เดินทางมาแต่วัดใดเจ้าค่ะ
วัดใต้กลางใหญ่
กลางใหญ่วัดกลางใหญ่นะคะพระอาจารย์เนาะ
วัดกลางใหญ่
วัดกลางใหญ่
เฮาก็โชคดีถือโอกาสได้มากราบไหว้พระพุทธบาทบัวบานเนาะ
ค่ะที่มาที่ไปเพิ่นได้ เป็นจังไดมาจังไดค่ะพระอาจารย์
ที่มาที่ไปก็ หัวตะมาครั้งแรกก็ว่าดีอะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ว่าดีเป็นมงคลบ่ได้มาพ้อได้มากราบสักการะก็เป็นบุญเป็นกุศล
ค่ะ
ผู้ใดได้มาก็เป็นบุญถือว่าเป็นบุญ ใหญ่เติบนะ
อันนี้ห้องพระธาตุเก่าบ่ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
พระธาตุไอ้ บัวบาน
พระธาตุบัวบานนะคะ
แต่เก่าแต่เดิม
ค่ะ
แต่เก่าแต่เดิม
คือสภาพกะเก่าเบิดเลยแมันบ่ค่ะอาจารย์
เก่าเบิด
ยังบ่ได้มามีอันบูรณะใหม่
ร้อยพระธาตุเจ้านี่คือว่า เฮ็ดขึ้นมาใหม่ก็ติดต่อเติมไอ้ครอบไว้
ค่ะ
ที่ว่ามันผุพังนี่จังซี่นะ
ค่ะ
ต่อเติมไว้จังซี่
ค่ะ
บูรณะไว้ให้มันคงอยู่นะ
ค่ะ
แต่ว่าก็อยู่จุดนี้ดังเดิมก็อยู่จุดนี้
ค่ะ เพื่อให้
แค่ครอบไว้ซื่อๆครอบไว้เรียกว่าสิ่งที่ว่า ผุพัก ผุหักพักหักพังก็ต่อเติมจังซี่นะ
ค่ะ
เนี่ย
ค่ะ
ขึ้นใหม่
ค่ะ
ก็ถือว่าโชคดีเนาะ
โอ้ ค่ะสาธุเจ้าค่ะอาจารย์สาธ
สาธุสาธุเจริญ
ุค่ะ เอาค่ะพี่น้องค่ะเฮาก็สิไป ขออนุญาตบาดคำนะคะโอ้ย บอกเขาได้ยันบ่ค่ะเขาได้ค่ะเอาพี่น้องค่ะสิแอดที่ถือโอกาสพาเขาไปส่องเด้อค่ะพี่น้องเด้อบัดนี้ อ้าวบุญหลายสายยาวเขาได้มาพบมาพ้อได้มากราบขอพรนะคะพี่น้องเนาะ นับจากนี้ต่อไป FC แฟนช่องเนาะค่ะคำว่าจนก็อย่าได้มีเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนก็ไผเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ให้มีแต่คำว่าร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงค่ะพี่น้องค่ะ ห้อยพระบาทพี่น้องเดี๋ยวจะส่ง ส่องนะคะพี่น้องเด้อขอพรไปนำกัน นี่ก็สิมี ขันห้าค่ะพี่น้องค่ะมีขันห้า เนาะเอาส่องเด้อพี่น้อง บุญหลายสายยาวเขาได้มาพบมาพ้อเด้อพี่น้องเด้อเอาแอดสิตั้งกล้องแอดก็สิขออธิษฐานจิตคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เกิดมาในชาตินี้เขาก็ถือว่า บุญหลายสายยาวพี่น้อง ก็สิสุกละหงในจักหน่อยนะพี่น้องเนาะ อ๋อนี่แหละค่ะในห้อยพระธาตุเด้อนี่พี่น้อง เอาห้อยพระบาทสนุก รอยพระบาทนะคะพี่น้องเด้อเอาส่อง ตั้งจิตอธิษฐานไปพร้อมๆกันนะคะพี่น้องเด้อ สาธุเด้อลูกสุภาพรใจรันได้เดินทางมาเทื่อนี้ก็ขอบารมี พระบาท นะคะแล้วก็เจดีย์ บัว ขอให้ปกปักรักษาลูกหลานคุ้มครองลูกหลานเดินทางไปไสมาไสไปแคล้วคลาดปลอดภัย ให้ได้ล้านวิวร้อยล้านวิวร้อยล้านซับเด้อไอ้พ่อเด้อให้ได้มี โชคมีลาภนับจากนี้ต่อไปคำว่าจนก็อย่าได้แม่แก่ผู้ข้าให้มีแต่คำว่าร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรง พ้นทุกข์ถึงสุขณบัดนี้เด้อปู่เด้อสาธุสาธุสาธุส่งพรพารวยกัน ให้มีคนนิยมชมชอบใจ ใช้นำโชคสุภารวยพรชนะ ก็ขอให้สุภารวยก็ขอให้โด่งให้ดังขอให้มีคนเมตตาสงสาร เบิ่ง คลิป ซอยกดไลค์กดแชร์ สาธุสาธุสาธุเด้อ เอาพี่น้องค่ะอธิษฐานเอาเด้อ FC แฟนช่อง สาธุสาธุ พี่น้อง บุญหลายสายยาวให้พ้นเคราะห์ พ้นทุกข์ถึงสุขนะบัดนี้เด้อพ่อเด้อสาธุเฮงๆปังๆเลยสาธุสาธุ สุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะอ้าวเพิ่นสิว่าแอดพรพา ขอพร ค่ะนี่เป็นบริเวณรอบๆนะคะพี่น้องเนาะ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะพี่น้องเด้อทางนั้นเพิ่นกำลัง เฮ็ดกำลังสร้างค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ถ้าเฮ็ดแล้วก็สิใหญ่พอสมควร ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แอดก็สิถือโอกาสนะคะปล่อยของ พ่อค้าขายผ้าเนาะค่ะเซียนขายผ้าว่าทั่วไป นะคะพี่น้องค่ะ ที่มาที่ไปเนาะค่ะพี่น้องเนาะของ เดี๋ยวเด้อ ไปฮอดรถก่อนพี่น้อง <laughs> ห้ามเว้าผิดพลาดประการใดนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะ เพิ่นว่านี่เข้าทุกงวดค่ะพี่น้องค่ะ งวดนี้เพิ่นก็เลยเอามาแบ่งมาปั่นนะคะ FC แฟนช่อง ค่ะผู้ใดอยากเดินทางมากราบมาไหว้มาขอพรก็เดินทางมาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นสถานที่เปิดค่ะพี่น้องค่ะมาขอ มาไหว้ขอพรได้เนาะค่ะ ทางนี้ก็สิเป็น คล้ายๆกับหินเสมาคือกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าอลังการเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ต้นนี้เพิ่นก็ปลูกงามเลยค่ะต้นบารมีเนาะ ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะที่มาที่ไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ โอ้ขอบคุณ เพิ่นเฮ็ดทันได้แล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็น สถานที่ กำลังเฮ็ดกำลังสร้างพร้อมแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่สวยงาม พิกัดนี่อยู่ทาง หยังกันล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> แอดก็ลืมตัวละพี่น้องเลย เดี๋ยวสิขึ้นให้อีกเทื่อนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะพิกัดเนาะ เดี๋ยวไปถามกบสายปลาก่อนพี่น้อง ค่ะสวัสดีค่ะกบสายป่าสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
เมื่อนี้ครับผมกบสายปลาได้อยู่กับช่องพร พารวยครับผม เมื่อนี้ครับพาพี่น้องมาอยู่ที่วัดพระบาทบัวบานครับ อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับซึ่งเป็น ใบเสมาโบราณอายุนี่ผมบอกได้ว่า นับพันพันปีครับ บ่ต้องว่าร้ายใหญ่ห้างครับไปชมเลยครับผม
ค่ะขอบคุณค่ะ
ไปครับ